กฎของการรับรู้ เรื่องนี้เด็ด กฎของ การรับรู้ครับ เพราะเรื่องนี้คนเป็นหลวงส่วนใหญ่โคตรพลาดเลยนะครับแล้วทำให้คนเป็นน้อยเนี่ย ชนะ และมันเหมือนคนวิ่งแข่งอะครับ การชนะของคนเป็นหลวงกับคนเป็นน้อยเนี่ยไม่ใช่คนเป็นน้อยเนี่ย มันยาสาไทยหรือว่าเก่งมากเลยวิ่งนำหน้าคนเป็นหลวงเข้าเส้นชัย ห่างกันเป็น100 เมตรไม่ใช่นะครับ แต่ว่าคนเป็นน้อยเนี่ยที่ชนะได้เนี่ยชนะเพราะปลายจมูกนะครับคือเข้าเส้นชัยเนี่ยพร้อมกันแต่บังเอิญครับว่าปลายจมูกของคนเป็นน้อย มันแหลมกว่า นะครับมันยาวกว่าชนะกันแค่เรื่องฉิวเฉียดครับข้อที่2ครับกฎของการรับรู้ครับกฎของการรับรู้คุณต้องจำไว้ว่าคนไม่สนใจครับ ว่า เรา เป็นใคร คนสนใจแค่ว่า เขา รู้สึก กับเรา ยังไง และ เขา รู้สึก ยังไง ขึ้นอยู่กับเรา ฉายภาพ อะไรให้เขาดูครับ จะไม่มีใครบอกเรื่องนี้กับคุณนะครับ คนไม่สนใจว่าเราเป็นใครเขาไม่สนใจหรอกครับว่าเนี่ย คุณเป็นผู้บริหารนะฉัน สามีของฉันนะครับเป็นผู้บริหารนะเขาไม่ได้สนใจครับ รวยนะไม่สนใจครับ ขาวนะ สวยนะหมวยนะอึมนะผอมนะ อวบนะเนื้อนมไข่นะเขาไม่ได้สนใจเราตรงนั้นเลยครับ มีคนอกหักหลายคนนะครับ เราต้องลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองใหม่เพื่อให้เขากลับมา ออกกำลังกายเยอะเยอะเยอะ แต่ ความจริงคือเขาไม่สนใจ เรื่องนี้ความรักนี่พลาดเยอะมากเลยคนรู้สึกว่าเนี่ยถ้าอกหักแล้วต้องออกกำลังกายไม่รู้เป็นไรนะครับบางทีอาจจะดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่า อกหักแล้วต้องออกกำลังกาย อกหักแล้วลุกขึ้นมาแต่งสวยเขาไม่ได้บอกว่าผิดนะครับ แต่มันไม่ได้ช่วยครับ คุณออกกำลังกายคุณได้เรื่องสุขภาพ คุณแต่งสวยคุณได้เรื่องของความมั่นใจครับแต่มันไม่ได้เรื่องของความรัก คุณอยากได้เงินคุณก็ต้องกระตุ้นการขายครับ คุณอยากได้สุขภาพดีคุณก็ต้องกระตุ้นออกกำลังกายครับแต่นี่คนมักจะคิดว่า อยากได้รักดีๆต้องออกกำลังกายครับนะ มันเหมือนกับหลักคิดที่บอกว่า คนจะรู้สึกว่าถ้าอยากรวยต้องเป็นคนดี ในทางตรงข้ามแฟกต์คือข้อเท็จจริงคือมันไม่เกี่ยวกันคุณเป็นคนดีมันทำให้คุณสบายใจ แต่คุณจะเป็นคนรวยได้เพราะคุณขายเป็น ผู้คมเคยเป็นคือเป็นคนนั้นนะครับเคยเป็นคนที่ก็เราเป็นคนดีอ่ะเข้าวัดทำบุญประจำทำไมถึงไม่ถูกหวยวะทำไมโชคชะตาถึงไม่เข้าข้างวะ <laughs> ต่างๆพวกนี้นะคือคิดไปเรื่อยเลยแล้วคิดว่าเนี่ยโชคชะตาฟ้าดินนะมึงนะครับมันลำเอียง แต่พอเริ่มศึกษาจริงเอาเริ่มเข้าใจอ๋อมันไม่เกี่ยวกันเราเอาเรื่องไปโยง กันกับมันเองอะโดยที่เราไม่เข้าใจความ เป็นไปเป็นมา เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวนะครับคนอกหักเลยรู้สึกว่าเนี่ยถ้าอกหักต้องออกกำลังกายอยากมีรักดีๆจะต้องกลับมาพัฒนาตัวเองอะไรต่างๆไม่ผิดเลย แต่มันจะช่วยได้หรือไม่นั่นอีกเรื่องนึงนะครับ คนไม่เคยสนใจว่าเราเป็นใคร คนสนใจแค่ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา และมันขึ้นอยู่กับว่าเราฉายภาพอะไรให้เขาดู ถ้าคุณไปสังเกตดูตลกของเมืองไทย ได้แฟนสวยเยอะมาก บางคน หน้าตาไม่ได้หล่ออะไรเลยครับ แต่ได้แฟนสวย ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เพราะความรัก มันขึ้นอยู่กับว่าเขาไม่ได้สนใจว่าเราเป็นใครแต่เขาแค่สนใจว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา และมันขึ้นอยู่กับว่าเราฉายภาพอะไรให้เขาดู ถูกไหม คีย์คือคำนี้ครับ เขารู้สึกกับเรายังไงและเรา ฉายภาพอะไรให้เขาดู คำถามคือวันนี้ บล็อกกัน ด่ากันเขียนให้ดูอีกนะครับบล็อก ด่าประชดประจาน ฟ้องพ่อแม่เขาหรือให้พ่อแม่เขาของเขามาช่วยคุยหรือฟ้องเจ้านายของเขา นะครับหรือพยายามตามจิกกับ ตามง้อ หึงหวง หรือตามไป ด่ามือที่สาม ขู่ฟ้องร้องครับ หรือก็ตามแต่ที่มันในแนวเนี้ย หรือบางคนติด GPS ครับ คำถามคือไอ้สิ่งเหล่านี้ครับเขารู้สึกยังไงกับคุณ เนี่ยแค่เขียนมาเท่านี้ก็รู้แล้วครับว่ามันรู้สึกเป็นลบครับ เมื่อการกระทำในความสัมพันธ์มันเป็นลบคุณหวังให้ผลลัพธ์มันเป็นบวกมันเป็นไปไม่ได้ครับ ไม่เกี่ยวแล้วนะเรื่องนี้นะครับ สวยหรือไม่สวยหล่อหรือไม่หล่อขาวหรือไม่ขาวดำหรือไม่ดำผอมหรือไม่ผอมอ้วนหรือไม่อ้วน แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับว่าคุณอยู่ด้วยกันคุณทำให้เขารู้สึกยังไง และ คุณฉายภาพอะไรเขาดูความสัมพันธ์คุณทำให้เขาเห็นถึงการพัฒนา ความก้าวหน้าของเรา ทำให้เขาเกิดความตื่นเต้นได้เรียนรู้ในชีวิตของเรา หรือ ในการอยู่ร่วมกันเขาเห็นว่าเราถดถอยลงทุกๆวันไอ้ช่วงแรกเนี่ยแหมไอ้ตอนมาพบกันครั้งแรกแหมลิปสติกปากสีแดงครับ แก้มเนี่ยอมชมพูระเรื่อครับแหมกลิ่นตัวเนี่ยฉีดน้ำหอมจิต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 เนี่ยอย่างกับอาบน้ำหอมมาครับ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน3 ปี 5 ปีปรากฏว่าอะไรครับหน้าไม่ได้แต่งตื่นขึ้นมาตอนเช้าสามีตกใจครับนึกว่าผีปอบครับนะมานั่งอยู่บนเตียงกูได้ไงเนี่ยนะครับ ขนาดลูกเนี่ยลุกขึ้นมานอนอยู่ใกล้ๆยังตกใจครับ สมัยก่อนตอนมาหากันตอนมาพบกันเนี่ยแม้ใส่สายเดี่ยวครับ แต่ตอนนี้ใส่ผ้าถุงนะ <laughs> นะครับ สิ่งนี้ไม่ได้บอกว่าผิดแต่กำลังจะบอกว่าคุณทำให้เขารู้สึกยังไงไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าเกี่ยวกับสวยหรือไม่สวยนะ แต่มันเกี่ยวกับว่าเขารู้สึกว่าในขณะที่อยู่กับเราเรามีความอัพเวลขึ้นหรือไม่นับวันนับวัน มาตรฐานยิ่งตกลงคำพูด จากสมัยก่อนพี่ขาพี่ขาพี่จ๊ะพี่จ๋าตอนนี้เหลือแค่มึงกับกูแล้วครับนะความสัมพันธ์ไม่เกี่ยวว่าเราเป็นใคร เลิกพูดได้แล้วนะครับว่าให้เงินเขาไปเปย์เขาไปช่วยเหลือสนับสนุน support พ่อแม่โคตรเง่าสักการะฉันช่วยไปเท่าไหร่จ่ายออกไปเท่าไหร่ไม่เคยทวงแม้แต่บาทเดียวต่างๆพวกนี้ support สนับสนุนตลอดเวลาไม่ต้องพูดนะครับ เพราะเขาไม่สนใจว่าคุณเป็นใครเขาไม่สนใจว่าคุณเป็นคนช่วยเหลือ support อะไรต่างๆเขาสนใจแค่ว่าเขารู้สึกกับเรายังไง เกมของความรักความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของเกมของความรู้สึก และมันขึ้นอยู่ว่าคุณฉายภาพ อะไร ให้เขาดูครับ เขาไม่บล็อกนะครับเลิกกันแล้วนะครับห้ามทักไปใช่ไหมคะมันขึ้นอยู่กับว่าแชทครั้งล่าสุดคุยเรื่องอะไรกันนะครับไม่ได้หมายความว่าทุกคู่เนี่ยไม่สามารถทักไปได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าแชทล่าสุดคุยเรื่องอะไรกัน นะครับ มันจะมีข้อยกเว้นของบางเคสครับ คนไม่สนใจกลับมาเรื่องนี้คนไม่สนใจว่าคุณเป็นใคร เขาสนใจว่าเขารู้สึกอะไรกับคุณ ประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉา คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ที่กำลังดึงดูดผู้ชายเข้ามาไหมครับ เขาจะขยับเข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องขยับ เดินเข้าไปหาเขาแม้แต่ก้าวเดียว วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ